เรียนรู้จากคลิปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับระบบไฟหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เรียนรู้จากคลิปของอาจารย์โอเล่
สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก วันนี้ผมจะนำกรณีศึกษามาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับว่าการติดตั้งโซล่าเซลล์ขนาด สามจุดห้า เค ดับเบิลยู หรือว่า สามพันห้าร้อย วัตต์ มันยากมันง่ายขนาดไหนนะครับ หลายท่านที่เห็นแผงโซล่าเซลล์เห็นอุปกรณ์เห็นการติดตั้งแล้วเข้าใจว่ามันจะต้องยากมันจะต้องใช้ช่างเท่านั้นในการติดตั้งท่านดูคลิปนี้แล้วท่านอาจจะเปลี่ยนความคิดได้เลยนะครับ เอ่ออย่างท่านแรกที่ผมจะให้ดูเป็นแม่บ้านนะครับไม่มีความรู้เรื่องของการต่อไฟฟ้าแม้จะไฟฟ้าธรรมดาก็ไม่ได้เข้าใจนะครับ เอ ซี เป็นยังไง ดี ซี เป็นยังไงแผงโซล่าเซลล์ไม่ต้องพูดถึงไม่เคยจับไม่เคยต้องอุปกรณ์ก็ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะครับ ท่านได้โทรมาปรึกษานะครับว่าต้องการที่อยากจะใช้ระบบโซล่าเซลล์ในบ้านสวนซึ่งกำลังมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้านะครับ ผมก็ส่งคลิปให้ให้ดูนะครับแค่ดูคลิปอย่างเดียวก็สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์และทำตามทุกวันนี้ ท่านมีไฟฟ้าใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากคนที่ไม่มีความรู้ด้านโซล่าเซลล์เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน
ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาที พี วี นะคะเข้ามาที่ สี่ร้อย ห้าสิบแปด โวลต์นะคะ เรามีทั้งหมดนะคะสอง สิบสองแผงค่ะ แผงละ สองร้อยแปดสิบ ไม่มีไม่มีไฟฟ้านะคะ อันนี้คือใช้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดเลยนะคะ ติดตั้งแล้วเสร็จ แล้วก็เพิ่งเปิดระบบเดี๋ยวนี้เองนะคะ ตอนนี้ทดลอง เสียบพัดลมค่ะ แต่ตัวชิโนไทเมอร์ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะคะ ส่งส่งงานอาจารย์แล้วเรียบร้อยนะคะ เรียนรู้จากคลิปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับ ระบบไฟหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เรียนรู้จากคลิปของอาจารย์โอเล่ ทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ ที่ต่อมาได้วันนี้นะคะ ตัว ตัวตัวเองเป็นคนเรียนรู้และคุณสากับเพื่อนนะคะ เป็นคนช่วยกัน ติดตั้งระบบ นะคะ อาจารย์บอกว่าโอเคผ่านแล้ว ต้องขอขอบคุณอาจารย์โอเล่นะคะ คลิปสำหรับคลิปดีๆของอาจารย์นะคะทำให้เรา ที่ไม่มีเวลาจะไปเรียนรู้ โดยโดยตรงนะคะ แต่สามารถเรียนรู้จากคลิปวิดีโอของอาจารย์ได้ ประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์ ค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสองนาทีนะคะ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์ ตอนนี้นะคะจะมีการเสียบไฟหนึ่งหลอดนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี พร้อมกับทีวี นะคะ เปิดทีวีดู แล้วก็เสียบตู้เย็นหนึ่งหลัง นะคะ เรามาดูกันว่าการ ชิโน timer นะคะ หน้าจอมันแสดงผลแบบนี้นะคะ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูผลอีกทีนึงว่าแบต จะลองเปิดทีวีไปสักพักหนึ่งนะคะ แต่ส่วนหลอดไฟนี่ คิดว่าจะลองเสียบไปทั้งคืนสักสองหลอดลองดูนะคะ แต่ทีวีนี่จะเปิดไว้สักพักหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะ แบตเตอรี่จะคงเหลือที่เท่าไหร่นะคะ ดูแบตเตอรี่นะคะ ใหญ่มาทั้งคืนแล้วเหลือเท่าไหร่เอ่ย พี วี มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว ตอนนี้ห้าโมง ห้าสิบเก้านาที พี วี มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แบตคงเหลือนะคะจากเมื่อคืน ตอนนี้ใช้ ไปเหลือ ยี่สิบหกจุดสอง โวลต์ค่ะ โอเค
มาเรียนรู้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับโซล่าเซลล์ครับ เพราะว่าแม้แต่แผงโซล่าเซลล์ผมยังไม่เคยต่อ
ท่านนี้เข้ามาอบรมการติดตั้ง ระบบโซล่าเซลล์ท่านไม่มีความรู้ด้านโซล่าเซลล์มาก่อนได้ติดต่อเข้ามาขอเรียนรู้ในการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์นะครับใช้เวลาแค่ครึ่งวันนะครับ สอนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติให้ทดลองต่อด้วยตัวเองทำจนเข้าใจนะครับแล้วก็ยังได้นำแบตเตอรี่ สั่งซื้อมาแล้วก็ยกแบตเตอรี่มาหัดประกอบที่นี่นะครับผมก็สอนให้ประกอบความสำเร็จที่เรียนจบไปแล้วกลับไปปฏิบัติตามที่สอนก็ทำได้ถูกต้องและใช้งานได้จริงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ท่านสามารถเข้าไปชมได้ในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมอาทิตย์เพชรน้อยครับ อยู่จังหวัดสระแก้วครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมได้ไป เรียนทำโซล่าเซลล์นะครับ กับอาจารย์โอเล่นะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับบ้านผม ไม่ใช่ทิศทางของแดดนะครับ ผมก็เลย ใช้การยก ยกระดับแผงให้เอียงไป ทางทิศทิศใต้นะครับ ก็จะเห็นว่าลอยขึ้นจากหลังคานะครับ ซึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมต่อแล้วก็จ้ำอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วครับ ครับจากมุมนี้ครับก็จะเห็น ว่าผมวางแผงนะครับ เพราะว่าหลังคาเอียงไม่ได้นะครับ อ่าครับเรามาดูกันนะครับ ผมก็ได้ทำการจ้ำสาย อันนี้ยังไม่ได้เก็บสายครับ มาทดลองใจร้อนครับอยากเห็นผลงาน ก็ผมก็เดินตามระบบที่เคยที่อาจารย์ได้สอนมาที่ไปเรียนมานะครับ ก็จะมีเข้า อ่าก็ตอนนี้ก็จ่ายไฟที่ แผงโซล่าเซลล์ของผมใช้ อ่าเป็น half cell นะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์สิบแผ่นนะครับ อ่าตอนนี้ กระแสไฟ นะครับ Input นะครับ ตอนนี้ สามร้อยแปดสิบสอง ครับ เมื่อกี้ขึ้น สี่ร้อยหก ครับ แล้วก็ลงมา อ่าชิโน timer บอก อ่าตอนนี้ผม ใช้อ่ามีไฟอยู่ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือผมเปิดพัดลม test สองตัวครับ กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ ครับผมก็คือ ความสำเร็จครับ คุ้มค่ามากครับที่ได้เดินทางไปจังหวัดเลยแล้วก็มาทำด้วยตัวเอง ขอบคุณอาจารย์โอเล่มากๆครับ ขอบคุณครับ
ไฟเทวดา ใช้เต็มที่อันเนี้ย กลางวันใช้เต็มที่ใช้ไปเลย
อันนี้ท่านที่สามนะครับ มาเรียนโดย เข้ามาเรียนรู้เรื่องระบบโซล่าเซลล์ก็นำเพื่อนที่เป็นช่างไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ มาช่วยกันเรียนรู้มาช่วยกันจดจำในเรื่องของ การภาคปฏิบัติในการไปประกอบแผงโซล่าในการติดตั้งนะครับ เมื่อกลับไปแล้วก็ทำการซื้ออุปกรณ์นะครับ ซื้อแผง เดินสายเดินระบบก็ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ถ่ายเป็นคลิปส่งมาให้ดู ซึ่งท่านสามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ
ไฟฟรีใช้ได้แล้วตอนเนี้ย งานติดตั้งโซล่าเซลล์ แผงโพลีจำนวน สิบสอง แผง แผงละ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ต่ออนุกรม สองชุด แล้วต่อขนาน ใช้ไฟได้ปกติ ต้มน้ำร้อนกินไปประมาณสามแอมป์กว่า เปิดพัดลมสองตัว หุงข้าวหนึ่ง ใช้ไฟประมาณ หกจุดเจ็ด แอมป์ ดูทีวี ไฟฟรี ตอนนี้ใช้ระบบโซล่าเซลล์ไฟ สมบูรณ์ ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ ตอนนี้เปิดทีวี เปิดปั๊มน้ำ เปิดบาดาล โอเคไฟไม่มีไปใช้ไฟโซล่าเซลล์อยู่เนี้ยการไฟฟ้าไม่มีใช้เลยกินที่ แปดจุดสี่ แปดจุดสาม แผงโซล่าเซลล์สามร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้ดี ตอนนี้แสงแดดไม่มีเลยมันสามารถผลิตไฟได้ เมื่อเช้านี้อยู่ที่ แปดจุดหก ตอนนี้แบตเตอรี่ชาร์จเข้าไปที่ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแล้วฮะ
อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ชาร์จเข้า
ใช้ไฟ ไฟยังใช้ได้อยู่ กินแค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม เปิดทีวี ตู้เย็น พัดลม เครื่องปั๊มน้ำทำเป็นบางเวลา ตอนเนี้ยไฟของ การไฟฟ้า ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยว บ่ายสองโมงครึ่งจะไปดูว่ามิเตอร์การไฟฟ้าจะเดินไหมต่อจากเมื่อวานนี้ณเวลาบ่ายสองโมง สามสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบห้า เอ่อ มิเตอร์การไฟฟ้าไม่หมุนเลย แสดงว่าโซลาร์เซลล์ทำงานปกติ ไม่ได้ใช้การไฟฟ้าเลย พรุ่งนี้จะมาตรวจสอบใหม่อีกทีหนึ่ง
สรุปนะครับ ทั้งสามท่านที่ติดตั้งระบบเข้ามานะครับ จะใช้เครื่องรุ่น สามจุดห้า กิโลวัตต์หรือ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ มีทั้งใช้แผงมือสองใช้แผงมือหนึ่ง นะครับเอามาต่อแบตเตอรี่เป็นทั้งสามท่านใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟตทั้งหมดนะครับมีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์หนึ่งท่านมีขนาดสองร้อยแอมป์หนึ่งท่านและขนาดสองร้อยแปดสิบแอมป์อีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าของแต่ละหลังนะครับว่าใช้มากใช้น้อยขนาดไหนนะครับเราต้องบริหารจัดการในเรื่องของพลังงานหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปนะครับกลางวันท่านใช้ไฟให้เต็มที่นะครับหุงข้าวซักผ้าให้เรียบร้อยแต่พอตกกลางคืนนะครับ เปิดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะครับดูทีวีพัดลมแสงสว่างแค่นี้ท่านอยู่ได้แล้วนะครับสำหรับในที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับทำด้วยตัวเองได้เวลามีปัญหา ทักไลน์มานะฮะสอบถามการแก้ปัญหาให้ผมก็จะตอบไปให้นะครับหรือจะโทรมาก็ได้ก็จะตอบให้ว่าการแก้ปัญหาแก้อย่างไรนะครับ เมื่อใช้เครื่องไปแล้วท่านก็ได้เรียนรู้เครื่องไปพร้อมๆกันนะครับว่าเครื่อง อ่า ใช้ไปแล้วเกิดปัญหาอะไรบ้างแดดวันที่แดดไม่พอเราต้องบริหารจัดการอย่างไรนะครับหรือว่า แบตเตอรี่ที่มีอยู่เริ่มจะไม่พอสำหรับการใช้งานถ้าเราจะเพิ่มแบตเตอรี่ในอนาคตจะทำอย่างไรอะไรพวกนี้นะครับเป็นปัญหาที่ ผู้ใช้จะได้เรียนรู้ไปจากการลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับแต่ถ้าท่าน จ้างช่างมาติดตั้งทั้งหมดนะครับวางระบบทั้งหมดท่านจะไม่เข้าใจระบบโซล่าเซลล์เลยนะครับเวลามีปัญหาท่านจะต้องโทรถามช่างอย่างเดียว ซึ่ง มันจะแก้ปัญหาได้ยากมากนะครับ เพราะว่าช่างท่านจะต้องเสียค่าเวลาให้ค่าเสียเวลาให้ช่างในการเดินทางมาดูระบบเช็คระบบนะครับ แต่ถ้าท่านติดตั้งด้วยตัวท่านเองแล้วท่านเข้าใจยกหูคุยไม่กี่ ไม่กี่อย่างนะครับ ไปหน้าเครื่องกดอะไรบ้างเช็คอะไรบ้าง แค่นี้ท่านแก้ปัญหาได้แล้วนะครับโซล่าเซลล์ปัจจุบันนี้มันง่าย มันง่ายมากแล้วนะครับ มันง่ายถึงขนาดที่ว่าเข้าถึง user ในระดับ ชาวบ้านก็สามารถติดตั้งเองได้แล้วนะครับ เขาออกแบบมาให้ง่ายขนาดที่ว่าท่านซื้อ ไปทั้งเซ็ตท่านกลับไปประกอบเองได้เลยนะครับ มันไม่ใช่ยุคเมื่อสามปีสี่ปีที่แล้ว ซึ่ง การเซตระบบการ ระบบต่างๆมันยังไม่นิ่งมันยังมีความผิดพลาดหลายๆอย่างนะครับ เครื่องยังระเบิดเครื่องยังไหม้ แผงช็อตหรืออะไรเงี้ยคือปัญหาจุกจิกมันเยอะนะครับก่อนหน้านี้แต่ทุกวันนี้ระบบ protection ของเครื่องทำได้ดีแล้วนะครับ ระบบการออกแบบ ที่เราออกแบบให้ท่านดูที่ผมออกแบบให้ท่านดูก็มี protection ในระดับที่ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ท่านก็ทำตามคลิปทำตามแผนผังที่ส่งไปให้ ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ